สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดนะคะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือน มีนาคม 2567 ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและคนโสด ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ เป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ 2ถ้วยนะคะ อีก1ใบค่ะ และเป็นไพ่9เหรียญค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นในชาวราศี มังกรลัคนามังกรนะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟนะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า บางคนมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ตกหลุมรักนะคะ คนที่ อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ หรือตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ หรืออาจจะตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของมีตัวเลือกทางเลือกเป็นคนเจ้าเสน่ห์อะค่ะนะคะ แล้วก็ ทำให้ตัวคุณเนี่ยยอมนะคะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคนนี้ เพราะว่าคุณชอบเขามากๆเลยนะคะ แต่คนคนนี้ก็ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้เลือก หรือเขาอาจจะเลือกที่จะอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 2ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด หรือว่าเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะได้พบได้เจอนะคะ คนที่ เขาเรียกว่า เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่มีภาระพันธะผูกพันนะ ที่มีความรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของเขาเรียกว่าเคยแต่งงานมาแล้ว แล้วหย่า ร้างนะคะหรือเป็นคนที่มีลูกติดนะหรือคนที่เขาเรียกว่า มีพันธะภาระในเรื่องราวของหน้าที่การงานความรับผิดชอบหรืออะไรต่างๆที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ เป็นเหมือนกับ ความรับผิดชอบของเขาอะที่เขาจะต้องโฟกัสก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จะต้องรอ นะคะโดยที่ก็คุยกันไปก่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะถามว่าคุณเต็มใจไหมพร้อมไหมที่จะรอคุณเต็มใจนะคะแต่มันเป็นความเต็มใจที่เหมือนกับว่า เหมือนกับมีการให้ความหวังกันและกันด้วยนะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่เป็นคนโสดแล้วก็ เป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมหรือตัวคุณจะตกหลุมรักคนอื่นไหมหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะมีความชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่ามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ ไพ่4เหรียญนะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับคนโสดมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะแต่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นประมาณว่า เหมือนกับการทำความรู้จักใหม่ๆอ่ะ ยังหาสถานะหรือว่ายังหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้แต่มันเป็นการพูดคุยที่แบบ ถูกใจนะคุยแล้วอยากคุยอีกนะสบายใจที่จะได้คุยนะแล้วก็อยากคุยต่อไปประมาณนี้มากกว่านะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันรู้สึกว่าก็ยังมีความกักกักกันไว้ยังหาความชัดเจนไม่ได้นะคะด้วยพลังงานของไพ่สี่เหรียญแต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยกันและกันไปสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณนึกถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Temperance นะคะ The Moon ค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ และเป็นไพ่7เหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเอง มีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีชาวราศีธนูลัคนาธนู มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็มีชาวราศีมีนลัคนามีนด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ความจริงแล้วคุณแอบรอคอยความชัดเจนจากคนคนนี้นะ คุณพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับเข้าหาเขานะคะ แต่คุณก็ไม่แน่ใจค่ะว่าตัวเขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณหรือเปล่า นะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะพอใจคนคนนี้นะ แล้วเหมือนกับว่าคุณก็มองความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้ว่าในอนาคตอะมันจะเป็นภาพที่ไม่ชัดเจน แต่คุณก็ยังมีความ อยากที่จะรอคอยความชัดเจนจากคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะ คนคนนั้นค่ะ คนคุยของคุณเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Empress อ๋อขอโทษค่ะ เป็นไพ่The High Priestess นะคะ ไม่ใช่ Empress นะ The Sun ค่ะ และเป็นไพ่8เหรียญนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีชาววันอาทิตย์ค่ะ มีชาววันจันทร์ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณเป็นความสดใสในชีวิตเขา ระหว่างคุณกับเขามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เขาตั้งใจอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ เขาพยายาม เขาเรียกว่าเปิดใจ เขาอาจจะเป็นคน introvert ค่ะนะคะ ไม่ได้จะเปิดใจหรือว่า friendly กับใคร แล้วเมื่อเขาเลือกคุณแล้ว เขาก็ พยายาม ที่จะ ค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดี ถามว่าเขามองเห็นอนาคต ของเขาในความสัมพันธ์อะมองเห็นคุณไหมใช่ มันคือแบบนั้น แต่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย ไม่รู้ว่าปัญหาของคุณและเขาเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้มันไม่ชัดเจนคืออะไร แต่มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่แค่ตัวเลือกทางเลือก มันไม่ใช่ปัญหาที่แบบเธอมีตัวเลือกเยอะหรือฉันมีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่มันเป็นแต่ไม่รู้สึกถึงปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้น ปัญหาของสังคม หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคม ครอบครัว ของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย สังคมที่เติบโตมา อาชีพ อายุอะไรประมาณเนี้ยที่มันเป็นอุปสรรคที่ เขาเรียกว่าต้องค่อยๆใช้เวลาในการ ปรับเปลี่ยนปรับจูน เข้าหากันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ นะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรก ได้เป็นไพ่ แฮงแมนนะคะ1เหรียญ The Hierophant ค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้จะเปิดใจอ่ะคุณเหมือนกับอยู่กับตัวเองแล้วคุณมีความสุขคุณสงบ นะก็โสดต่อไปนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดแต่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะติดที่ไพ่แฮงแมนนะแล้วในณขณะนั้นก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยไม่ว่าจะมาทางฝั่งคุณหรือทางฝั่งเขาแต่คนทั้งคู่ก็ยังอยู่นะคะยังไม่ได้ไปไหนนะยังถือกันและกันไว้อยู่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟน่าจะคุยกับชาวธาตุดินนะมีไพ่ชาวธาตุดินขึ้นมาเยอะมากนะ ไพ่3ถ้วยนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่าอย่าหมดศรัทธานะในเรื่องของความรักค่อยๆทำความรู้จัก คนที่เข้ามาคนในความสัมพันธ์ อยู่เท่าที่คุณจะมีความสุข นะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆพิจารณาไป ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรวดเร็วในความสัมพันธ์นะคะถ้ามันใช่นะ มันจะอยู่มันจะไม่หายไปไหนแต่ถ้ามันไม่ใช่ ก็แค่กลับมารักตัวเอง กลับมาประคับประคองหัวใจตัวเองแล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขอย่างมากที่สุด นะคะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ